สวัสดีนะครับ สวัสดีนานักตกปลานะครับนี่ก็ลูกเพจนะครับลูกเพจทุ่นชิงหลิว9ศร9นะครับหลายๆท่านอยากสั่งนะครับอยากสั่งสินค้านะครับอยากสั่งสินค้ากับทางเรานะครับก็ยังไม่ ทราบนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับ ว่ามันกำหนดอะไรได้บ้างนะครับสิ่งที่ลูกค้ากำหนดได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นงานขนนกยูงนะครับขนนกยูงเนี่ยผมจะมี นะครับผมจะมีในส่วนของขนาดนะครับที่4 มิลนะครับ4 มิล 4.5 นะครับ 5 5.5 และ 6 มิลนะครับในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของเรื่องของหางทุ่นนะครับก็จะมีหางตันนะครับแยกออกเป็น2ประเภทนะครับตันกับ หางโป่งนะครับหางโป่งก็จะมีหางญี่ปุ่นนะครับ หางญี่ปุ่นที่เป็นหางกระเบนนะครับส่วนบางท่านที่ต้องการเป็นหางกระบอกนะครับความใหญ่ก็ ทักมาได้นะครับก็พอหาให้ได้นะครับแล้วก็เป็นหางตันที่เป็นหาง PC นะครับหางตันที่เป็นหาง PC แล้วก็หางตันที่เป็นหางไฟเบอร์ธรรมดานะครับ นะครับสิ่งที่จะกำหนดมาก็คือมีความหนานะครับความหนาของตัวทุ่นนะครับแล้วก็ความยาวของตัวทุ่นนะครับความหนาความยาวนะครับสีนะครับ สีแล้วก็ ในส่วนของ มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับแล้วก็วัสดุนะครับวัสดุก็จะมีอ้อกับขนนกนะครับที่ทำหลักๆอยู่นะครับ ในส่วนอื่นๆนะครับทรงทุ่นอะไรพวกนี้ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับค่อยว่ากันอีกทีว่าเป็นทรงไหนนะครับอาจจะ มีการแคปรูปส่งรูปมาให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง ทุ่นชุดนี้แล้วกันนะครับชุดนี้นะครับยังไม่ได้ส่งให้น้าเขาเลยนะครับ ชุดนี้นะยังไม่ได้ส่งให้น้าเขานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นทุ่น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น5มิลนะ5มิลแล้วก็ความยาวนะครับความยาวตัวนี้8เซนนะครับตัวแรกสุดใน8เซนนะครับตัวสุดท้าย15นะครับ15เซนนะครับก็ต่างกันอยู่ครึ่งเซนนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็55นะครับเรากำหนดความยาวหางมานะครับส่วน ตัวขาทุ่นผมก็จะเป็นคนออกแบบเองนะครับ จะกำหนดได้ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าการหา balance ทุ่นมันก็จะมี เรียกว่าเป็น trick ของช่างแต่ละคนนะครับเป็นช่างของแต่ละคนนะในส่วนนี้นะครับ เพิ่มเติมก็จะมีข้อความนะครับเผื่ออยากได้ข้อความใส่เข้าไปด้วยนะครับ ในส่วนของข้อความอาจจะบวกเวลาเพิ่มเข้าไปอีกนิดหน่อยนะครับ ในส่วนเรื่องของเวลาเนี่ยผมจะแจ้งลูกค้าโดยประมาณนะครับอาจจะ ในชุดต่างๆของท่านเนี่ยผมอาจจะแจ้งไปประมาณ 10-15 วันนะครับในช่วงนั้นๆด้วยนะครับก็ต้องดูออเดอร์นะครับออเดอร์ในช่วงนั้นๆด้วยว่ามันมีมากน้อยขนาดไหนนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับทั้งทาง ทุกช่องทางเลยนะครับทุกช่องทางเลยนะครับ ทุกช่องทางสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับทั้งทาง Facebook นะครับทางTikTok นะครับ ทาง YouTube นะครับทางเพจนะครับเพจก็ชื่อเดียวกันเลยนะครับFacebook ก็จะเป็นนะครับ อดิศรจุลนันท์นะครับเป็นภาษาไทยนะครับทางTikTok ก็จะเป็นทุ่นชิงหลิว9ศร9นะครับ ทาง YouTube ก็เช่นกันนะครับ YouTube ก็เป็นทุ่นชิงหลิว9ศร9นะครับก็จะมีรูปนะครับ ก็จะมีรูปเป็นทุ่นชิงหลิวนะครับก็เข้าไปดูตัวอย่างโน่นนี่นั่นได้ในทางนั้นนะครับ ในส่วนของ รายละเอียดดีเทลอื่นๆนะครับก็ ค่อยคุยกันในแชทนะครับ ข้อมูลของลูกค้านะครับข้อมูลของลูกค้าทุกอย่างเป็นความลับทั้งหมดนะครับผม ไม่เปิดเผยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็อาจถ้าเป็นชุดเล็กชุดใหญ่ผมก็จะให้โอนตังทั้งหมดนะครับโอนตังทั้งหมดเพื่อเป็นการยืนยันออเดอร์นะครับหากสงสัยหรือคิดว่าน่าจะโดน ต้มตุ๋นโดนโกงอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องสั่งนะครับ บอกไว้เลยนะครับไม่ต้องสั่งนะครับเพราะว่างานมันใช้เวลานะครับงานมันใช้เวลาในการทำนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะนานนะครับค่อนข้างที่จะนานยังไงคนทำเนี่ยทำยังไงก็ต้องปล่อยงานออกนะครับ คือเอามาค้างไว้ไม่ได้นะครับมันจะค้างไว้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเสียเวลาทำไปแล้วนะครับ โอเคนะครับทุกท่านก็จะประมาณนั้นเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ทรงไข่นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของหางญี่ปุ่นข้อถี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ทรงไข่ทรงหยดน้ำนะครับแล้วแต่ท่านจะเรียกนะครับ มีหลายทรงนะครับ มีหลายทรงหลายตัวนะครับ เดี๋ยวหาตัวอย่างให้ดูนะครับทุ่นตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมี นะครับอันนี้ก็เป็นลายงานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นงานอ้อนะครับเนี่ยงานอ้อนะครับยังไม่ได้เขียนหางนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เขียนหางนะครับตัวนี้ก็เป็นขนนกนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มีหลากหลายทรงนะครับตัวนี้หางตันนะครับดูหางตันกับหางญี่ปุ่นนะครับเนี่ยมันจะมีความต่างกันอยู่นะ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับก็แล้วแต่ความชอบก็ลองมาปรึกษากันดูนะครับลองมาคุยกันดูนะครับบางคนก็อาจจะมีนะครับอาจจะมีไปตกปลาแล้วก็อยากได้ทุ่นที่แบบว่า ในความรู้สึกของตัวเองนะครับ ถ้าท่านหาช่างยังไม่ได้นะครับก็ลองมาปรึกษาดูก่อนนะครับ <coughs> ผมสามารถคุยได้นะครับคุยได้ นะครับเกี่ยวกับทุ่นปรึกษาได้นะครับไม่ซื้อไม่หากันก็ไม่ว่าอะไรนะครับก็มาปรึกษากันได้นะครับหากผมทำไม่ได้ผมอาจจะรู้จักช่างที่ ทำให้คุณได้นะ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับเดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับว่าคนนี้ทำอย่างนี้นะคนนี้ทำอย่างนี้นะครับเพราะว่า คนเรามันจะชอบไม่เหมือนกันนะครับบางคนชอบ ลายของทุ่นนะครับลายดีเทลต่างๆในทุ่นนะครับพวกลายพวกอะไรพวกนี้นะครับบางคนก็ชอบหางนะครับเขาก็ดูหางดูอะไรนะครับบางคนก็ชอบลักษณะของ การขึ้นงานการอะไรอย่างนี้นะครับ เท่าที่ดูนะครับ มันมีหลากหลายนะครับ มันมีหลากหลายมากนะครับ ชอบเสพก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะชอบแบบไหนนะครับ ก็พอรู้จักหลายๆท่านนะครับ ที่ทำงานทุ่นนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้นะ ถ้าผมทำให้ไม่ได้นะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม